ต้มเลือดหมู สวัสดีค่ะ วันนี้มากินต้มเลือดหมูกับแม่บุ๋มนะคะ กับข้าวหอมมะลิหอมๆกันเลยนะคะ ต้มเลือดหมูก็จะใส่พริกนิดเดียวพอนะคะ ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะนะคะ พริกนะคะเผ็ดมาก มาเด้อจ้า มากินข้าวกับแม่บุ๋มเด้อ วันนี้กินข้าวกับต้มเลือดหมูนะคะ ก็จะกินไปคุยไป มาค่ะ มากินต้มเลือดหมูเด้อ แซ่บ ร้านนี้แซ่บว่าซั่น ไปกิน 2 วันติดเลยค่ะ ลูกบอกว่าถ้าลูกเห็นคลิปนี้นะ บอกว่า แม่ ทำไมไม่ให้บุ๊กไปนำ โมโห โมโห ถ้านางเห็นแม่กินข้าวนอกบ้านแล้วไม่ชวนลูกนี่โมโหตลอด <laughs> มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวกับแม่บุ๋มนะจ้า แซ่บๆจ้า ต้มเลือดหมูร้านนี้อร่อย ใส่ผักตำลึง ใส่ผักสลัด แล้วก็ใส่เลือด ใส่หมู ใส่ไส้ แต่น้ำซุปเขาไม่ต้องปรุงอะไรมากอะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกนิดเดียวพอ เพราะว่าพริกร้านเขาเผ็ดมากจ้า